สวัสดีครับน้องๆทุกคนพี่ชื่อพี่ตูนนะครับ พี่อยากให้น้องทุกคนที่จะสอบ เอ็น แอล Step หนึ่งฟังพี่นิดนึงครับอ่ะอย่าเพิ่งวางสายนะครับ พี่เนี่ยจะพูดข้อมูลที่สำคัญมาก ในการเตรียมตัว เอ็น แอล Step หนึ่งให้กับน้องทุกๆคนนะครับ พี่แนะนำตัวก่อนพี่เนี่ยสอบ เอ็น แอล Step หนึ่งย้อนไปหลายปีก่อนพี่ได้ เก้าสิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ไทย พี่รู้ว่าควรจะเตรียมตัว เอ็น แอล อย่างไรแค่นั้นไม่พอครับพี่ได้สอนน้องหลายรุ่นมากทั้งน้องที่เก่งมากนะครับในมหาลัยชั้นนำทั้งน้องที่สอบตก เอ็น แอล มาสามรอบพี่ก็เคยช่วยให้น้องสอบผ่านมาแล้ว น้องหลังน้องแต่ละคนมีปัญหาหลากหลายมากแต่ทุกคนมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือทุกคนน่ะ มีอยากมีอนาคตที่ดีอยากผ่าน เอ็น แอล แล้วก็อยากเป็นหมอที่ดี แต่ปัญหาคืออย่างนี้ครับปัญหาของน้องๆทุกคนเลยนะครับก็คือน้องไม่รู้ว่าอะไรสำคัญจริงไหมเวลาน้องเรียนเนี่ยหนึ่งเนื้อหามันเยอะมากแล้วไม่มีใครมาบอกครับว่าตรงนี้ต้องจำเออตรงเนี้ยอ่ะจำไปสอบแล้วลืมเลยตรงเนี้ยเอาไปใช้จริงมันไม่มีใครบอกนะครับตอนนั้นเองพี่ก็มืดแปดด้านครับไม่มีใครบอกพี่เนาะ สิ่งที่สำคัญต่อไปครับ อ่ะมันไม่มีคนมาอธิบายเราว่าเอ๊ะเราควรจะอ่านเตรียมตัวยังไงหรือควรจะอ่านหนังสือยังไงน้องเชื่อไหมครับเด็กเก่งกับเด็กไม่เก่งเนี่ย เขาไม่ได้มีสมองที่ต่างกันเท่าไหร่นะครับพี่เองเคยสอนทั้งน้องหัวดีน้องหัวไม่ดีแล้วนะครับน้องส่วนใหญ่สมองไม่ได้ต่างกันที่ต่างกันคือวิธีการอ่านหนังสือถ้าเอาเด็กเก่งกับไม่เก่งเนี่ยมาอ่านคู่กันนะครับวิธีอ่านเขาจะคนละแบบเลย นะครับแล้วพี่เนี่ยอยากพี่รู้ครับว่าวิธีการเตรียมตัวที่ถูกต้องเป็นอย่างไรจะต้องอ่านหนังสือยังไงจะต้องทวนอย่างไรแล้วก็จะต้องอ่านกี่รอบข้อสอบเก่าอ่านอย่างไรนะครับตรงนี้รายละเอียดมันเยอะมากแล้วมันมาจาก passion ของพี่เองด้วยน้องเชื่อไหมครับพี่สนใจมากเลยว่ามนุษย์เราเนี่ยเรียนรู้อย่างไรให้มีประสิทธิภาพสูงสุดใช้เวลาสั้นสุดซึ่งพี่เชื่อว่าน้องหลายคนนะครับก็อยากให้เป็นแบบนี้ใช่ไหมน้องไม่ได้อยากเรียนหมออย่างเดียวงงกเงินๆน้องอยากมีเวลาที่จะได้ไปอะไรครับไปมีสังคมไปพักผ่อนอะไรต่างๆซึ่งน้องจะทำอย่างนั้นได้เนี่ยน้องจะต้องมีวิธีเรียนที่ดี พี่จะสอนน้องครับว่าจะเรียนไงให้มีประสิทธิภาพสูงสุดแล้วการเตรียม เอ็น แอล น้องหลายคนนะครับชอบเตรียมหลังจากที่เรียนจบแล้วอะคือหมายถึงว่าเรียนจบแล้วมันจะมีช่วงปิดเทอมก่อนสอบ เอ็น แอล เดือนสองเดือนในระหว่างก่อนหน้านั้นนะที่น้องเรียนในห้องอะน้องก็จะไม่ได้เตรียม เอ็น แอล เลยทั้งๆที่จริงมันเตรียมคู่กันได้แต่ที่น้องทำไม่ได้เพราะอะไรครับมันไม่มีคนไกด์มันไม่มีคอร์สที่ช่วยน้องได้พี่เองครับในสมัยก่อนเลยพี่รู้สึกมากๆเลยว่าเอ๊ะทำไมเราถึงเตรียม เอ็น แอล ไม่ได้พี่เคยเอาข้อสอบ เอ็น แอล นะครับเวลาพี่เรียนบท ซี วี เอส เนี่ยพี่ก็เอาข้อสอบ เอ็น แอล ระบบ ซี วี เอส เนี่ยมาด้วยพี่มาอ่านคู่กันเลยแต่ปรากฏว่ามันก็ยังแบบมันเตรียมไปด้วยกันได้ยากเนาะพี่เข้าใจ นะครับสิ่งที่เกิดก็คือว่าพี่ต้องการอยากจะได้เรียนถ้าพี่ย้อนกลับไปนะพี่อยากจะได้คอร์สแบบนี้บ้างคือก็คือพี่อยากจะให้แบบมีรุ่นพี่คนหนึ่งนะครับที่เขาคอยมาบอกเราอะว่าเออพอถึงตรงนี้นะเออต้องอ่านหนังสือตรงนี้ต้องอ่านหนังสือตรงนี้นะตรงนี้อ่านแล้วอ่านแล้วเรียนในห้องแล้วก็จำไปใช้สอบ เอ็น แอล เลยนะตรงนี้อย่าเพิ่งอ่านนะเดี๋ยวค่อยไปอ่านตอนใกล้ๆสอบ เอ็น แอล เพราะว่าในห้องยังไม่เรียนพี่อยากให้รุ่นพี่มาแนะนำอย่างนี้มากเลยครับพี่ก็เลยสร้างคอร์สออนไลน์หนึ่งขึ้นมาซึ่งมันจะตอบโจทย์น้องๆทุกคนเลยหนึ่งคือน้องจะได้เรียนคอร์สออนไลน์พี่นะครับมันจะเป็นสั้นๆเช่นสมมติพรุ่งนี้นะน้องจะเรียนเรื่อง asthma น้องก็สามารถมาดูคลิปพี่ได้นะครับ asthma เนี่ยสิบห้านาทีเสร็จแล้ว แล้วน้องก็จะสามารถไปเข้าใจ asthma เวลาเรียนในห้องได้เป็นอย่างดีน้องก็จะได้เตรียม เนื้อหา เอ็น แอล ไปด้วย แล้วเวลาพี่สอน asthma เนี่ยพี่จะสอนกระชับมาก เนื้อหาที่พี่สอนพี่จะสอนเฉพาะเนื้อหาที่ อะไรครับ เนื้อหาที่มันออกข้อสอบ แล้วก็เนื้อหาที่มันใช้จริงเท่านั้น พี่จะบอกเลยตรงนี้ออกข้อสอบตรงนี้ใช้จริง เพราะฉะนั้นการเรียนของน้องเนี่ยมันจะเป็นการเรียนที่ได้ได้หลายเด้งนะครับหนึ่งเด้งแรกน้องได้เรียนในห้องเข้าใจมากขึ้นด้วย หลายครั้งถ้าน้องไม่เรียนก่อนเนี่ยน้องจะไปเรียนในห้องแล้วงงใช่ไหมครับมึนต้องมาอ่านซ้ำเด้งที่สองก็คือน้องได้เตรียม เอ็น แอล ด้วย เด้งที่สามน้องได้ความรู้นะครับสำหรับการไปสอบ ต่อหมอด้วยไอ้ไอ้ความรู้สำหรับเป็นพื้นฐานในการเป็นหมอต่อยอดในอนาคตเข้าใจไหมครับเนาะพี่อยากจะช่วยอยากจะขอให้น้องทุกคนนะครับที่จะสอบ เอ็น แอล เนี่ยประสบความสำเร็จนะและถ้าน้องมีข้อสงสัยอะไรเนี่ยหรือมีอะไรอยากให้พี่ช่วยเนี่ยบอกพี่มาได้เลยนะครับเนาะเออก็ สุดท้ายก็ขอให้น้องทุกคนโชคดีนะครับแต่ถ้าน้องคนไหนอยากให้พี่ช่วยเหลือเพิ่มเติมเนี่ยก็ติดต่อพี่เข้ามาได้เนาะ โอเคขอบคุณน้องทุกคนมากครับโชคดีทุกคนครับ